มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะเรายังเกาะติดนะคะเกี่ยวกับเรื่องข่าวของคนบันเทิงในแวดวงบันเทิงไทยบ้านเรา
คุยข่าวบันเทิงครับ ถูกต้องครับ
มาเบรกนี้ค่ะพี่เต้ยค่ะมาเกาะติดของใครคะ
คุณปีเตอร์คอปไดเรนดอลดีกว่านะครับไปเจอคุณกับเจอคุณปีเตอร์ฮะในงานจอห์นเฮนรี่ครับแบรนด์เสื้อผ้านะฮะผู้ชายสไตล์
เออ ค่ะ
casual นะครับสัญชาติอเมริกันนะฮะร่วมกับคอสตอน
อืม
ยู เอส เอ นะครับฉลองครบรอบนะฮะการก้าวสู่ปีที่ สี่สิบ นะฮะ
อืม
ด้วยการ rebrand นะฮะดิ้งครั้งยิ่งใหญ่นะครับภายใต้ภาพลักษณ์นะฮะแล้วก็คอนเซปต์ใหม่ครับ I am John Henry นั่นเองนะฮะเขาบอกว่าภายในงานนะฮะมีเรียกเป็นนายแบบนะฮะระดับอินเตอร์มาเดินแบบให้ได้ชมกันรวมถึงมี
จ้ะ ค่ะ
finale ก็คือคุณปีเตอร์คอปไดเรนดอลออกมานี่ก็บอกว่าสาวๆกรี๊ดกันแบบว่าสลบกันเลยทีเดียว
อืม พี่อยากจะบอกว่าพี่ดูภาพแล้วเหมือนเจ้าชายเดินออกมาในนิยายยังไงบอกไม่ถูกเลย
อืม อ่ะเจอคุณปีเตอร์คอปไดเรนดอลทั้งทีครับจะต้องอัปเดตนิดนึงเห็นว่าช่วงนี้รับงานเยอะแบบว่าโอ้โหรับงานเยอะมากเลยเห็นว่า
เออ ค่ะ จ้ะ อ่า
เร็วๆนี้กำลังจะมีธุรกิจตัวใหม่ธุรกิจตัวนี้เป็นธุรกิจอะไรนะครับรวมไปถึงมีข่าวว่าก่อนหน้านี้แฟนคลับเนี่ยมาเม้นรูปน้องแพนเตอร์นะฮะแล้วเหมือนกับว่าเม้น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ไอ จี ประมาณว่าน่าเกลียดน่าชังเออตอนแรกคุณปีเตอร์เนี่ยไม่รู้ความหมายก็เลยดูหน่อยๆเรื่องนี้จริงหรือเปล่านะครับรวมไปถึงพัฒนาการน้องแพนเตอร์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็อัปเดตด้วยสำหรับละครแอบรักออนไลน์ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วนะครับแต่ว่ามันก็มีข่าวออกมาประมาณว่า
อืม ไม่เข้าใจเออ ค่ะ อืม ค่ะ ว่า
คุณปีเตอร์เนี่ยเบี้ยวกองถ่ายครับ
เออ
เออเรื่องนี้จริงหรือเปล่าไปติดตามกันครับ
จริงหรือเปล่าอืม
เหมือนช่วงนี้ก็จะเห็นฮอตตั้งแต่มีน้อง
ครับผมฮอตดูสิครับเหงื่อแตกขนาดนี้
ช่วงนี้เหมือนรับงานมากขึ้นทั้งพรีเซนเตอร์ทั้งอะไรติดต่อมาตลอดเลย
มีเยอะครับมีเยอะเลยครับกำลังจะมีหลายโครงการที่กำลังจะ launch เนี่ยครับแล้วก็
ค่ะ
คงยังเฉลยไม่ได้ครับเพราะว่าเขากำลังบิวบิวโครงการกันอยู่ครับแต่ว่าได้จะได้เห็นกันในไม่ช้าไม่นานนี้แหละครับ
ที่จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับน้องด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่อันนี้แอบรู้มาใช่ไหม
<laughs>
แต่ยังบอกไม่ได้ตอนนี้หรอ
เกี่ยวกับของใช้เด็ก
ยังบอกไม่ได้ครับยังบอกไม่ได้ใช่ครับก็ก็เป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่เด็กๆใช้เนี่ยแหละแต่ว่าจะเป็นอะไรนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงครับกำลัง on the way อยู่ครับ
จะเปิดตัวเมื่อไหร่ยังไงคะพอ
ๆค่ะ
น่าจะเร็วๆนี้ครับผมคาดว่าน่าจะประมาณไม่เกินเดือนนึงครับ
คือทำเองทุกอย่างเลยหรือเปล่าคะพี่ปีเตอร์
ทำก็เนี่ยครับส่วนใหญ่เป็นพลอยทำนะครับแล้วก็ผมก็วิ่งงานอื่นแล้วก็กลับมาช่วยเช็คงานอีกที
ค่ะ ได้น้องเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ไหม
ว่ามันไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ครับก็แต่ว่ามันจะมีความเชื่อมโยงกับกับน้องแพนเตอร์ครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับรอดูอีกแป๊บหนึ่ง
เหมือนเห็นล่าสุด
ต้องอุ๊บไว้ก่อน
โอเคค่ะ
เหมือนเห็นล่าสุดแฟนคลับไปเม้นว่าเหมือนแบบลูกน่าเกลียดน่าชังแล้วเราก็เหมือนแบบ
เออแล้วพี่ปีเตอร์เหมือนทำให้
อุ้ยอันนั้นนานแล้ว
นอย
เคส
คือตอนแรกเนี่ยคือด้วยความเป็นฝรั่งไงโตที่เมืองนอกเนี่ยแล้วก็เห็นใน ไอ จี ใช่ไหมครับมีคนมาทักมาแบบน่าเกลียดน่าชังผมอุ้ยทำไมว่าแต่ว่าลูกผมว่าน่าเกลียดอะไรเงี้ยแล้วฝรั่งไม่รู้ไงก็เลยไปถามพลอยพลอยเขาบอกน่าเกลียดน่าชังเนี่ยมันเป็นความเชื่อเก่าที่แบบว่าคือถ้าถ้าชมว่าน่ารักอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีคนเอาไป
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าสมบูรณ์
หมายถึงว่าอาจจะเป็นวิญญาณเป็นผีเอาไปอะไรเงี้ยอืม
ตอนแรกคือนอยจริงๆไหมคะพี่
ไม่น้อยหรอกผมแค่งอนเล่นๆแหละ ผมรู้อยู่แล้วว่าน้องแพนเตอร์เขาน่ารักมาก
ถามละคร
เริ่มจะถ่ายกันคือคือการการเขาเรียกอะไรครับทีมเวิร์กเนี่ยครับตอนนี้มันลงตัวแล้ว แล้วก็คิวเนี่ยครับตอนนี้เริ่มจะแบบว่าอัดคิวแน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆครับถ่ายไปได้เยอะประมาณนึงแต่ว่าก็ยังเหลือเยอะเหมือนกัน แต่ตอนนี้นี่คือเร่งกันเต็มที่ครับเร่งเยอะเลยครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็มีถ่ายมี พรุ่งนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ฉากมั้ง <laughs> ของของผมไม่หมดหรอกแต่ว่า อ่า percentage นี่ไม่แน่ใจครับต้องต้องไปถามแอนอีกทีแต่ว่าก็ก็กำลังเดินได้ดีครับกำลังราบรื่นดี ผมว่าปีนี้แน่นอนครับ
มีข่าวว่าเราเบี้ยวกอง
อ๋อไม่ได้เบี้ยวครับเดี้ยงครับร่วงครับ <laughs> ไม่ก็คือคือจริงๆแล้วขอบอกนะครับว่าการที่จะเป็นพ่อเนี่ยนะครับการที่จะมีลูกเนี่ยครับมันเหนื่อย <laughs> ตอนนี้เนี่ยครับมีแนนนี่มาซึ่งช่วยได้เยอะครับแต่ว่าการถ่ายละครยิ่งช่วงนี้ครับออกไปแล้วก็มีฉากพวกฉากขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับขี่มอเตอร์ไซค์เปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยฝนตกอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถ่ายที่เขาใหญ่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับร้อนก็ร้อน เจอฝนก็เปียกอย่างเงี้ยครับเข้าห้องแอร์ต่ออย่างเงี้ยครับกลับไปเลี้ยงลูกต่ออย่างเงี้ยครับมันก็อดหลับอดนอนอย่างเงี้ยไอ้เบี้ยวละครมันไม่ได้ตั้งใจเบี้ยวหรอกครับผมก็คุยกับแอนแล้วอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยแอนขอโทษว่ะมัน ขอโทษว่ะแอนมันมันมันแบบว่ามันวุ่นวายจริงๆเงี้ยครับคือแบบว่า เลี้ยงลูกก็เหนื่อยอย่างเงี้ยแอนเขาก็เข้าใจอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออเตอร์อะไรเงี้ยถ้ามีอะไรก็แบบว่านั่นน่ะคอยบอกบอกมาแล้วกันช่วงไหนที่มันแบบล้นๆอะไรเงี้ยถ้าเหนื่อยๆบอกแอนจะได้ตัดตัดแบบว่าฉากให้คนอื่นเขาอะไรเงี้ย
นะฮะช่วงนี้เขาบอกว่ารับงานเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมีธุรกิจเนี่ยหลายโครงการเหมือนกันว่า
ค่ะ อ่า
plan ไว้ว่าจะทำนะครับแต่ว่าที่บอกใบ้ได้นิดหน่อยเขาบอกว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เด็กๆครับนะเพราะใบ้ให้แค่นี้นะ
ค่ะ อือฮึ เออ แค่นี้ก็รู้แล้ว <laughs> ค่ะ
<laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะรับรองว่าถ้าลงตัวแล้วเปิดตัวอย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงที่บอกว่าแฟนคลับมาเม้นรูปน้องแพนเตอร์ใน
อ่าฮะ ค่ะ จ้ะ
ไอจี ประมาณว่าน่าเกลียดน่าชังเขาบอกว่าจริงๆก็
อืม อืม
แรกๆก็คือไม่ได้นอยหรอกแค่แค่งงๆว่าเฮ้ยทำไมถึงมาบอกว่าน่าเกลียดน่าชัง
คือไม่เข้าใจว่าคำพูดนี้มันหมายถึงอะไรอืม
ประมาณนั้นนะฮะแต่พอถามคุณพลอยคุณพลอยก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นเคสมันเป็น
เออเออเออของคนไทยเขา
ของคนไทยเขาบอกโอเคงั้นเข้าใจได้นะครับรวมไปถึงที่บอกว่าพัฒนาการน้องแพนเตอร์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าณตอนนี้ฉลาดครับนะฮะเริ่มพูดนะฮะได้บ้างแล้วที่ดูว่าแค่เดือนครึ่งเองนะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่ะฮะ ใช่
เออนะครับรวมไปถึงว่าช่วงนี้เนี่ยปู่ย่ามามาเยี่ยมเยอะเหมือนกันก็
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเห่อหลานเหมือนกันนะฮะประมาณนั้นเป็นธรรมดานะครับรวมไปถึงละครครับแอบรักออนไลน์เขาบอกว่าตอนนี้ก็เหลือเยอะเหมือนกันนะพยายามจะกำลังเร่งเร่งถ่ายอยู่นะฮะก็เขาบอกว่า
หลงไงอืมค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้นะฮะมีถ่ายหมด ยี่สิบห้า ฉากแต่ยืนยันเลยว่าปีนี้ได้ชมอย่างแน่นอน
อ่ะแล้วค่ะที่บอกว่าปีเตอร์เบี้ยวอ่ะ
เบี้ยวเขาบอกว่าเบี้ยวจริงครับยอมรับเลยว่าเบี้ยวจริงนะฮะบอกว่า
ยอมรับเลยเหรอ อุ้ยแมนมากอ่ะ
วันนั้นเดี้ยงครับหน้ามืดอยู่ดีคือเป็นลมไปเลยนะฮะก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ
เออ เออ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  อาจจะเป็นไปได้ว่าปีเตอร์ว่ากลางคืนเนี่ยต้องผัดกับคุณพลอยนะคะดูน้องแพนเตอร์
ใช่นะฮะ ถูกต้องแต่ว่าช่วงนี้ก็ดีขึ้นละเพราะว่าช่วงนี้ก็มีพี่เลี้ยงเข้ามาแล้วนะครับก็
อืม ค่ะ อ่ะฮะ
ขอโทษทุกคนด้วยขอโทษคุณแอนด้วยแล้วกันที่ทำให้
ให้ ให้อภัย
ให้อภัยไหมฮะ
ให้
ให้อภัยเขาบอกว่าตอนนี้คือ พยายามบริหารเวลา
เออ
นะให้มันค่อนข้างดีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้คุณปีเตอร์บอกว่าโอ้ทำหลายอย่างมาก
จ้ะ พี่เชื่อพี่เชื่อว่าทุกคนเข้าใจนะนะเพราะว่าคุณพ่อลูกอ่อนนะกลางค่ำคืนก็ต้องดูแลลูกน้อยแทนคุณแม่เนาะผัดกันเนาะ
ครับ อืม ครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูติดตามผลงานของคุณปีเตอร์แอบรักออนไลน์ปีนี้ได้ชมอย่างแน่นอนถูกต้องครับ
อ๋อ ค่ะ ได้เห็นกันแน่นอนก็มี teaser ได้เห็นกันแล้วนะคะว่าใครคู่ใครกันบ้างแต่รับรองว่าขึ้นชื่อว่าเป็นละครจากพี่แอนทองประสม
เออ ครับ
การันตีได้สุดยอดทุกเรื่อง
ถูกต้องครับ
นะจ๊ะอ่ะมาอีกหนึ่งงานดีกว่าค่ะสำหรับนะคะน้ำแร่มิเนเร่ค่ะงานนี้ค่ะเขาขอชวนหนุ่มสาวหน้าใสค่ะมาประชันความงามจากภายในคว้าโอกาสนะคะเป็นดาวในแคมเปญสาววิ้งหนุ่มว้าวนะคะชิงเงินรางวัลมูลค่า
อืม อืม
สี่แสน บาทค่ะพร้อมกับถ่ายแบบลง magazine และก็โอกาสเข้าก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะเขาบอกว่างานนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการนะชั้นนำของวงการบันเทิงมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่หน่องอรุโนชาพี่ตู่ปิยวดีมาลีนนท์นะคะพี่แดงธัญญาโสพลนะคะรวมไปถึงพี่ต้อมารุสารวาสนะคะดรองอาจสิงห์ลำพองนะคะแล้วก็คุณพิพัฒน์กิมนะสไตลิสต์ชื่อดังนะจากนิยสารนะคะสุดสัปดาห์และที่สำคัญงานนี้ค่ะได้นางเอกสาวคนสวยน้องมิวนิษฐาจิระยั่งยืนแล้วก็หนุ่มกันกันตะถาวรนะคะมาเปิดนะผิวสุขภาพดีให้น้องๆที่ผู้เข้าประกวดเนี่ยได้รู้เคล็ดลับว่าทำไมพี่มิวกับพี่กันนะคะถึงมีผิวและสดใสได้ขนาดนี้ขนาดทำงานหนักนะคะและที่สำคัญเขาบอกว่าคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดในงานนี้นะคะอยากจะบอกเลยว่าจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีมีคุณสมบัติเขาเรียกว่ามีคุณมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมด้วยนะคะผิวพรรณสะอาดสะอ้านมองแล้วเนี่ยมันดูวิ้งดูว้าวนะคะอายุตั้งแต่
ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับ ครับ อืม
สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีใครที่รู้ว่าตัวเองนะคะมีอายุช่วงนี้แล้วผิววิ้งและว้าวมีบุคลิกภาพที่ดีที่สำคัญมนุษยสัมพันธ์ก็ดีด้วยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะคะที่
ครับ ครับ อืม ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก นะคะ ดอท คอม สแลช มิเนเร่ไทยแลนด์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วคุณอาจจะมีโอกาสได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง
ถูกต้อง คิดดูว่ากรรมการแต่ละคนนี่คือเป็นผู้จัดช่องสามทั้งหมดเลยนะฮะไม่แน่ถ้าคุณบุคลิกเตะตาผู้จัดเนี่ยอาจจะได้ละคร
ใช่ ใช่และที่สำคัญ อ่ะ ได้เล่นละครด้วยนะคะงานนี้มีโอกาสเจอตัวหนุ่มกันกันตะถาวรนะคะนะคะก็เลยต้องถามว่า
ครับ
feedback นะของละครนะเสน่หาสัญญาแค้นเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะหลายคนมองว่านะกลายเป็นว่าคู่ของหนุ่มกันกับสาวลิเดียนะคะไปแย่งซีนพระเอกหนุ่มโดมกับสาวเจนนี่
อืม อืม ประมาณนั้นอืม
ได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะแล้วนะคะหลายคนก็เลยมองอีกเหมือนกันค่ะว่าช่วงนี้น้องกันของเราเนี่ยดูจะมีงานต่อเนื่องเหมือนกลายเป็นลูกรักโพลิพัทไปแล้วอะไรยังไงนะคะ
ครับ อืม เออ ครับ
อัปเดตอาการไหล่หลุดนิดนึงค่ะหลังจากที่เล่นละครคิวบูนะคะเรื่องต่อไปที่กับสาวใหม่ดาวิกา
อืม เออ
นะคะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างและที่สำคัญล่าสุดมีคนแอบไปเห็นว่า
อืม
กันกันตะถาวรซื้อบ้านหลังใหม่
เอาสิ
หลายคนมองว่าจะกลายเป็นเรือนหอหรือเปล่า
อื
งานนี้ใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวไปฟังกันกันตะถาวรเขาตอบค่ะ
ม ครับ
ใช่ ครับ โอเค ไหล่ไหล่หลุดครับ เกิดจากการอุบัติเหตุในการถ่ายทำละครนะครับ ตอนนั้นถ่ายเรื่องศีลห้าอยู่ แล้วก็โอ้โห พูดไม่ออกเลยหายใจไม่ออกเลยครับ มันเป็นการไหล่หลุดครั้งแรกที่เกิดขึ้น ไม่เคยหลุดมาก่อนจากที่เล่นกีฬามาอยู่แล้วเนาะถามคุณหมอแล้วครับ ทั้งทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ปรึกษาทั้งหมอที่ดูแลนักกีฬาทีมชาติอยู่อะไรเงี้ยเขาก็บอกตรงว่า มันไม่กลับไปร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแน่นอน ไม่ว่าคุณจะผ่าหรือคุณจะไม่ผ่า อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุจากการถ่ายทำก็ นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าก็ถือว่าไม่มีใครอยากให้เกิดนะอุบัติเหตุแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรับมือครับคือตอนนี้ต้องยอมรับกับตัวเองตรงๆว่า มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะไปผาดโหนแบบว่าโอ้โหต่อยมวยเป็นบ้าเป็นหลังหรือแบบไปวิ่งไปโหนอะไรเงี้ยมันคงไม่ได้เหมือนเดิมแล้วครับแต่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวต้องขอดูอาการอีกสักเดือนหรือสองเดือนเพราะ เขาบอกตรงๆว่าหลุดอีกแน่นอน
มา
กระทบไหมกระทบกระทบแน่นอนครับเพราะว่าอย่างอีกหนึ่งเรื่องที่จะเปิดกล้องคือเลือดตัดเลือดเป็นบู๊ครับบู๊ทั้งเรื่องเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือมีการคุยกับผู้กำกับไว้ว่า ในระยะแรกเดือนสองเดือนแรกถ่าย part อื่นไปก่อนที่มันยังไม่ใช่บู๊
ไหลพังแต่ความรักไม่พังนะคะเพราะว่าล่าสุดมีข่าวบอกว่า
อืม ฮะ
ทุ่มเงินกว่ายี่สิบล้านสร้างเรือนหอแล้วพี่การ
ฮะ เอ่อจริงๆซื้อบ้านให้ตัวเองครับไม่ไม่ได้เป็นเรือนหอหรอกแต่ตอบตรงๆว่างกถ้าแต่งงานก็หลังเนี้ยครับ <laughs> ใช่ อยู่ยาวครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาตั้งแต่เกิดมาเลยและกะว่าถ้าซื้อบ้านเนี่ยผมอยากให้ซื้อแล้วเป็นบ้านของผม จบเลยทีเดียวคือว่าจริงๆแล้วหนึ่งคือซื้อความภูมิใจพ่อแม่ว่าเฮ้ยเห็นขี้เกียจเห็นขี้เกียจอ่ะเอ้ยเราก็โตเป็นผู้เป็นคนแล้วนะอะไรครับแล้วก็อยากให้ดูว่าจริงๆแล้วทุกคนมันทำได้อะถ้าถ้าคิดจะทำเนาะผมก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นซื้อแล้ว จบเลยไม่อยากย้ายบ้านอีกแล้ว
แสดงว่าเรือนหอก็พร้อมแล้วแล้วแบบจะแต่งงานเมื่อไหร่คะ
ผมรอเขามาขอเนี่ยครับ <laughs> บ้านเหรอไม่ยังครับคงอีกสักสองสามปีคือแบบเอาคร่าวๆเนาะคือตอนเนี้ยอย่างที่เห็นผมยังเจ็ดวันอยู่เลยอ่ะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยเพราะฉะนั้นต่อให้ผมแต่งงานตอนนี้จริงๆมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นกว่าเดิมคือผมก็ไม่มีเวลาให้เขาเขายังไม่ได้ใช่ first priority ในการใช้ชีวิตของผมอ่ะปัจจุบันยังเป็นงานและผมยังไม่ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่เลยใช่ไหมผมก็เลย เข้าใจครับเข้าใจก็ต้องเข้าใจแหละครับ <laughs> เอออะไรประมาณนั้น เคยเคยแหละเพราะนี่ไม่ไม่ได้เด็กๆแล้วเนาะก็แบบก็คงรอทั้งคู่พร้อมถามว่าแต่จริงๆพร้อมไหมขาดเรื่องเดียวคือเรื่องเวลาและการทำงานที่สามารถจัดตารางงานตัวเองได้ ครับ ไม่ครับไม่ไม่ผมว่าเข้าใจว่าด้วยสมัยนี้นะมันก็ไม่ใช่แบบโอ้จะต้องเร่งแต่งงานกันอะไรเงี้ยครับผมว่าเอาเอาที่ทุกอย่างมันพร้อมแล้วก็เวลาถ้ามันมาถึงมันก็ใช่เองครับ
มาพูดถึง feedback ของละครเสน่หาสัญญาแค้นค่ะหนุ่มกันก็บอกว่าถือว่าดีมากๆเลยครับเรียกว่าพลิกบทบาทนะคะมาเล่น
ครับ อืม
comedy นะคะเรื่องแรกเลยครับแล้วก็ที่สำคัญครับหลายคนเลยมองว่านะคู่ของหนุ่มกันเนี่ยนะคะกับสาวลิเดียมาแย่งซีนหนุ่มโดมกับสาวเจนนี่เทียนโพบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเขาเรียกว่าผมว่าทุกคนเต็มที่แต่ละคู่ก็จะมีความน่ารักที่แตกต่างกันออกไปอาจจะเป็นคู่ผมนี่อาจจะดูเหมือนไม้กัดกันมากขึ้น
เออ ยังไงบ้าง ประมาณนั้น ประมาณนั้นคืออาจจะคุณการอาจจะพลิก character มาเล่นแนว comedy เพราะปกติจะเล่นขรึมๆเออ
ก็เลยแบบ อ่าใช่ แนวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรมาแบบนี้เลยดูน่ารักนะคะคนก็เลยติดตามกันนะคะอ่ะส่วนที่บอกว่านะกลายเป็นลูกรักโพลิพัทเพราะว่ามีงานต่อเนื่องเนี่ยนะคะหนุ่มกันบอกว่าไม่จริงครับผมว่าผู้ใหญ่นะคะทางโพลิพัทเนี่ยรักทุกคนเท่าๆกันครับนะน่ารักมากนะจ๊ะอ่ะอัปเดตเรื่องของอาการไหล่หลุดค่ะหนุ่มกันบอกว่าก็เป็นอุบัติเหตุการกองถ่ายนะคะก็ไหล่หลุดครั้งแรกคุณหมอบอกว่าไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอันนี้เข้าใจ
ครับ อืม อ่ะถูกต้องครับอืม